นี่ครับไก่เล็กฮอร์นขาวนะครับ เราจะเห็นว่ามันจะมีหางชัยนะครับ ซึ่งยาวมากๆนะครับ เหมือนกับหงอนซุนหงอคงเลยครับผมเนี่ยจะเป็นอย่างเงี้ยนะครับ เป็นสองเส้นคู่นะครับ ซึ่งก็ขึ้นอยู่กับว่ามันผลัดขนหรือเปล่าในช่วงนั้นนะครับ อันนี้มันก็เริ่มใกล้จะเสร็จแล้วนะครับ ใกล้จะเสร็จแล้วแต่ยังไม่เสร็จดีนะครับ เนี่ยก่อนจะเห็นเป็นเป็นหางชัยคู่ ซึ่งความสวยงามของไก่เล็กฮอร์น จะอยู่ตรงนี้ครับ ไม่ว่าจะเป็นเล็กฮอร์นขาว เล็กฮอร์นด่าง เล็กฮอร์นลาเวนเดอร์ เล็กฮอร์นสีใหม่ๆก็จะมีนะครับ มีมีมีอีกสีหนึ่งผมไม่แน่ใจ นะครับเขาเรียกว่าสีอะไร แต่หูจะขาวครับ ตัวนี้จะขาวเลย นะครับ แล้วก็หูขาวนะครับหงอนจัก นะครับ เหนียงใหญ่นะครับ หางชัย โอ้โห สวย <laughs> เรียกว่า มันคล้ายๆเหมือนกับไก่แจ้สายพันธุ์ไข่อะแต่ไก่แจ้จะบุกลุกกว่านี้ อันนี้มันจะดูผอมเพรียว แล้วก็มีเสน่ห์ความเท่ครับ มันจะมาเลยนะครับ นี่คือเล็กฮอร์นขาวนะครับผม